ประวัติของ แปด บอแห่งมาเวล คอมิกส์ คุณรู้จัก แปด บอไหม วายร้ายสุดประหลาดที่มีหัว เป็นลูกสนุกเกอร์ เจฟ ฮาเจส อดีตวิศวกรผู้เก่งกาจแต่ชีวิตพลิกผัน เพราะโชคร้ายกลายมาเป็นอาชญากรจุดเริ่มต้นของเขาเรียกได้ว่าน่าสนใจไม่แพ้ฮีโร่ชื่อดังเลย แปด ball มาพร้อมไม้คิวสนุกเกอร์คู่ใจ และลูกสนุกเกอร์อาวุธลับที่ใช้โจมตีศัตรูความถนัดในการใช้อาวุธนี้ทำให้เขาโดดเด่นและน่าจดจำในจักรวาลมาเวลแม้ไม่มีพลังเหนือมนุษย์แต่เขาใช้อุปกรณ์ของตัวเอง สร้างความปั่นป่วนจนเหล่าฮีโร่ต้องปวดหัว แปด บอลเคยปะทะกับฮีโร่ชื่อดังอย่างสไปเดอร์แมนและชีฮัลค์รวมถึงเข้าร่วมทีมเหล่าวายร้ายแฟนคลับมักจดจำเขาได้จากบทบาทตลกขบขัน แต่ทรงเสน่ห์การเดินทางของเขาในโลกมาเวลเต็มไปด้วยสีสันที่แปลกใหม่ ไม่เหมือนใคร ถ้าคุณชอบตัวละครแปลกแหวกแนวอย่าง แปด ball อย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อรอชมคอนเทนต์สนุกๆ และเจาะลึกของ Marvel Comics ได้อีก ใครรู้บ้างว่าเรื่องราวไหนของ แปด ball ที่คุณชื่นชอบ คอมเมนต์มาเลย